กะปิปลาร้าวันนี้แกไม่รอดแน่ ก็โมจิทั่วไปปะจะดิ้นอะไรขนาดนั้น หลายช่องอวยกันหนักมาก
รีวิว
โตเกียวสวีทแบบไม่อวยไปเจอที่สาขาพารากอนมา เขาออกเมนูใหม่เป็นตัวกะปิบาร่าโมจิแป้งสดที่เขาปั้นใหม่แบบทุกลูก หน้าตากะปิปลาร้าอันนี้โคตรน่ารัก ข้างในจะเป็นสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ แล้วก็พิทาชิโอผสมกับช็อกโกแลต อันนี้จะมีความแบบหวานหวานๆหอมช็อกโกแลตเบาๆ แป้งโมจิมีความนุ่มหนึบมาก กินแล้วมีความเปรี้ยวๆหวานๆสดชื่นจากสตรอเบอรี่มาก อันนี้ 10 เต็ม 10 อีกตัวจะเป็นโมจิกะปิบาร่าน้องน่ารักจริงๆ ข้างในจะเป็นไส้พิทาชิโอและมีช็อกโกแลตตรงกลางให้เคี้ยวหนึบๆแป้งมีความยืดและนุ่มหนึบมาก หอมถั่วพิทาชิโอ แล้วก็หวานกำลังดีไม่ได้หวานแสบคอ มีช็อกโกแลตมาตัดจะเพิ่มความเข้มข้นอีกหนึ่ง วันนี้แกไม่รอดแน่ อร่อยเกิน แล้วก็มีกะปิบาร่าแบบพ่นควันน่ารักมากตัวละ2 4 แล้วถ้าซื้อครบ200เราจุ่มกล่องสุ่มได้ฟรี1อัน นี่ได้กะปิบาร่าแบบจิ๋วมาคือน่ารักมากจริงๆอ่ะ เป็นซีรีส์อุ๋งอุ๋งที่เขาเพิ่มสมาชิกใหม่ก็คือน้องกะปิบาร่ายอมรับว่าอร่อยจริงแป้งหนึบนุ่มมาก เอาไป 10 เต็ม 10 แบบไม่หักเลยไปลองได้โตเกียวสวีทพารากอนใครเจอน้องก็ลูบพุงได้นะ น้องน่ารักมาก